มาดูตัวอย่างนะครับในหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ข้อ หนึ่ง จงหาอัตราเร็วของน้ำที่ไหลออกจากก๊อกในทันที โดยดูจากรูปแล้ว ก๊อกกับผิวน้ำห่างกัน มีความสูงห่างกันอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งมันก็เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า เมตร ถ้าเกิดเราต้องการหาความเร็วเมื่อเปิดก๊อก สูตรความเร็วก็คือ square root สอง จี เอช ซึ่งข้อนี้ถ้าเกิดกำหนดให้ค่า g มีค่าเท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เราก็แทนค่าก็จะได้ว่า สอง คูณ สิบ คูณกับ ศูนย์จุด สี่ห้า คูณกันก็จะได้เลขเก้า ถอดรูทเก้ามันก็จะได้ สาม ดังนั้นแล้วความเร็วที่น้ำไหลออกเมื่อเปิดก๊อกในทันทีก็คือ สาม เมตรต่อวินาที ต่อมาข้อสอง ข้อสองเขาบอกว่าถังใบหนึ่งมีรูเล็กๆอยู่สองรูอยู่ข้างถัง โดยรูต่ำ โดยรูต่ำกว่าระดับน้ำเป็นสองเท่าของรูบน รูต่ำกว่าระดับน้ำเป็นสองเท่าของรูบน อัตราเร็วของน้ำที่ไหลออกรูทั้งสองมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ก็หมายความว่าในตรงนี้นะ รูต่ำ รูต่ำก็คือรูล่าง ดังนั้นแล้วความสูงของรูล่างก็เท่ากับสองเท่าของรูบน อย่างนี้ ให้หาความสัมพันธ์ การหาความสัมพันธ์ก็คือเอาความเร็วที่ไหลออกจากรูล่าง ส่วนด้วยความเร็วที่ไหลออกจากรูบน ก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง วี สอง ส่วน วี หนึ่ง นั่นแหละ ตามที่เราเคยชิน เวลาเรามาทำความสัมพันธ์กันก็คือเอา วี สอง ส่วนด้วย วี หนึ่ง ที่ วี สอง คือ V ล่าง ส่วน วี หนึ่ง ก็คือ V บน สูตรในการหา V ก็คือ square root สอง จี เอช ถ้าเกิดเป็น V ล่างก็เป็น h ล่าง ถ้าเกิดเป็น V บนก็เป็น h บน ก็จะเป็น square root สอง g ทีนี้เขาบอกว่าความสูงของระดับน้ำที่อยู่รูล่างเป็นสองเท่าของรูบน ดังนั้นแล้ว h ล่างก็เป็นสองเท่าของ h บน หารด้วย สอง g h บน สอง g ก็หาร สอง g h บนก็หาร h บน ดังนั้นแล้ว อัตราส่วนระหว่าง v ล่างส่วน v บนเท่ากับ square root สอง ดังนั้น v ล่างจะเท่ากับ square root สองเท่าของ v บน ตอบข้อ สอง นั่นเอง ต่อมาข้อสาม ข้อสามนี้จะยาวหน่อยนะครับ ข้อสามเขาให้พิจารณา โดยท่อลดขนาดวางตัวในแนวราบ ท่อลดขนาดวางตัวในแนวราบจำรูปได้ไหม ก็คือท่อเนี่ยท่อที่ใหญ่ๆ จากนั้นก็เล็กลงวางตัวในแนวราบ ถ้าเกิดพิจารณาตามสูตรของสมการแบร์นูลี พี หนึ่ง บวกเศษหนึ่งส่วนสอง ดี วี หนึ่ง ยกกำลังสองบวก ดี จี เอช หนึ่ง เท่ากับ พี สอง บวกเศษหนึ่งส่วนสอง ดี วี สอง ยกกำลังสองบวก ดี จี เอช สอง มันเป็นท่อที่วางราบ เป็นท่อที่วางราบแปลว่ามีความสูงจากพื้นไหม แปลว่าไม่มีความสูงจากพื้นดังนั้นข้อนี้จะไม่คิดพลังงานศักย์ พลังงานศักย์ต่อปริมาตรเนี่ยเราจะไม่คิด ดังนั้นแล้วสูตรของสมการแบร์นูลีก็จะเหลือแค่ พี หนึ่ง บวกเศษหนึ่งส่วนสอง ดี วี หนึ่ง ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ พี สอง บวกเศษหนึ่งส่วนสอง ดี วี สอง ยกกำลังสอง ก็คือจะใช้สูตรนี้นั่นเอง จะใช้สูตรนี้แล้วเขาให้หาความต่างของความดันน้ำในท่อใหญ่กับน้ำในท่อเล็กก็คือน้ำในท่อใหญ่ก็คือความดัน พี หนึ่ง ในท่อเล็กก็คือ พี สอง ให้หาความต่างก็คือเอามาลบกัน เอา พี หนึ่ง เนี่ยลบกับ พี สอง แล้วก็ย้ายค่าเลย พี หนึ่ง ลบ พี สอง ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง ดี วี สอง ยกกำลังสองลบเศษหนึ่งส่วนสอง ดี วี หนึ่ง ยกกำลังสอง มีเศษหนึ่งส่วนสอง d เหมือนกันก็เพราะว่ามันเป็นน้ำไหลผ่านท่อ ดังนั้นแล้วความหนาแน่นเท่ากัน ดังนั้นก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง d คูณกับ v สอง ยกกำลังสองลบ v หนึ่ง ยกกำลังสอง อาที่มาดูตัวแปรนะครับว่ามีค่าอะไรบ้าง ความหนาแน่นของน้ำเท่ากับ สิบ ยกกำลังสาม เห็นไหมได้สิบ ยกกำลังสาม สิบ ยกกำลังสามนั่นคือความหนาแน่นของน้ำ แล้วก็พื้นที่หน้าตัด ให้ A มาให้พื้นที่หน้าตัดของท่อใหญ่เท่ากับ ยี่สิบห้า ตารางเซนติเมตร และพื้นที่หน้าตัดของท่อเล็กเท่ากับ ห้า ตารางเซนติเมตร ให้เปลี่ยนเป็นตารางเมตรเผื่อได้ใช้ก็เป็น ยี่สิบห้า คูณ สิบ กำลังลบสอง ตารางเมตร กับ ห้า คูณ สิบ กำลังลบสอง ตารางเมตร กับ ห้า คูณ สิบ กำลังลบสอง ตารางเมตร อันนี้คือตัวแปรที่เราทราบจากโจทย์ และยังทราบอีกว่าอัตราการไหล อัตราการไหลเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เอาทำไมไม่มีปริมาตรมาให้ ไม่มีปริมาตรมาให้เราหาปริมาตรเองได้ไหม จากที่เราทราบมาเรียนมาหลายรอบแล้วปริมาตรหาได้จากพื้นที่คูณกับความสูง ดังนั้นเราสามารถหาหาปริมาตรได้จากสูตรนี้นะ ก็จะได้ ก็จะได้เท่ากับ <coughs> เศษหนึ่งส่วนสอง d v สองยกกำลังสองมันก็คือพื้นที่หน้าตัดคูณกับความสูง พื้นที่หน้าตัดเป็นพื้นที่หน้าตัดอันที่หนึ่งคูณกับความสูง ทั้งหมดยกกำลังสองดังนั้นเครื่องหมายวงเล็บตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายวงเล็บใหญ่เขียนใหม่ดีกว่า เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง d v สองยกกำลังสองคือ a สองคูณ h ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ a หนึ่งคูณ h ทั้งหมดยกกำลังสอง มี h เท่ากันก็ดึง h ออกมา ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองเขียนตรงนี้ไม่เขียนตรงนี้ เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เป็น p สองกับ p หนึ่งลบกัน มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง dh ยกกำลังสอง เพราะว่ามันยกกำลังสองไง ดึงออกมาก็ต้องเป็นยกกำลังสองด้วย ในวงเล็บนะ a สองยกกำลังสอง a สองคือ ยี่สิบห้าคูณสิบกำลังลบสองทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ a หนึ่ง a หนึ่งก็คือห้าคูณสิบยกกำลังลบสองทั้งหมดยกกำลังสองอยู่อ่าจากนั้นเราก็ค่อยแทนค่าเมื่อแทนค่าแล้วแล้วกดเครื่องคิดเลขแล้วสุดท้ายจะได้ผลต่างของความดันเท่ากับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ คูณสิบยกกำลังลบสอง dh ยกกำลังสอง เพราะว่าเราไม่ได้แทนค่าตัวเลข d กับ h ลงไปก็ติดไว้นะครับ นี่คือคำตอบของข้อนี้ และเราก็จะจบบทที่ สิบเจ็ด แล้วก็เตรียมตัวสอบนะครับในสัปดาห์หน้า